I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แดนนี่ Murphy ออกมาฟันธงนะครับว่าลิเวอร์พูลจะไม่ติดอันดับท็อปโฟร์อย่างแน่นอนท่ามกลางกระแสฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำของทีม แฟนหงส์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ แดนนี่ Murphy อดีตนักเตะลิเวอร์พูลเองเลยนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่ทำลายกำลังใจแฟนบอลลิเวอร์พูลซะแล้ว หลังจากที่ตัวเขาเชื่อว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะไม่ติดอันดับท็อปโฟร์อย่างแน่นอน ถ้าหากฟอร์มการเล่นของทีมยังคงย่ำแย่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยเจ้าตัวชี้ว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง และกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้เร็วที่สุด ถ้าหากยังหวังว่าจะจบฤดูกาลนี้ด้วยการติดอันดับท็อปโฟร์และได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า โดยหลังจากนัดที่แล้วลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตันไป 2-0 ในเกมเมอร์ซี่ไซด์เดอร์บี้แมตช์และตกไปอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนน ซึ่งทางแดนนี่ Murphy ก็ได้ออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในเวลานี้ว่า พวกเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่ากลัว เพราะพวกเขาแพ้ติดต่อกันถึง 4 นัด ซึ่งมันก็ต่างจากฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่ทั้งฤดูกาลพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น และจากอาการบาดเจ็บของจอร์แดนแฮนสันที่เป็นนักเตะอาวุโสคนสุดท้ายของทีมที่สามารถลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ ทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่เหลือใครที่ไว้ใจได้และยืนบัญชาเกมรับของพวกเขาอีกต่อไปแล้วทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลกำลังเข้าขั้นย่ำแย่สุดๆ ตอนนี้ผมรู้สึกดีว่าความมั่นใจของนักเตะภายในทีมทุกคนนั้นตกลงมาอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุด และมันเป็นเรื่องยากที่จะเรียกความมั่นใจของนักเตะให้กลับขึ้นมาได้อีกครั้ง หากทีมยังทำผลงานได้ย่ำแย่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นตอนนี้พวกเขาคงต้องควานหาชัยชนะครั้งแรกให้เร็วที่สุด และตอนนี้พวกเขาควรเลิกคิดได้แล้วว่าจะไปไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้วทำให้พวกเขาโฟกัสผลการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้า และพยายามเก็บชัยชนะนัดแรกให้ได้เท่านั้นพอ ด้วยความสัตย์จริงผมไม่เคยเห็นลิเวอร์พูลออกมาอาการย่ำแย่ได้มากมายขนาดนี้มาก่อนนับตั้งแต่ที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลแล้วเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้กับทีมของเราทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วเราเพิ่งจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ในเวลานี้เราอาจจะไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า และอันดับของเราก็ตกลงไปเรื่อยๆ และสิ่งที่ย่ำแย่ที่สุดในตอนนี้ก็คือ เรามีตัวสำรองไม่สามารถลงมาช่วยเปลี่ยนแปลงเกมอะไรได้เลย และนักเตะที่ซื้อเข้ามาใหม่ก็ยังไม่สามารถทำประโยชน์อะไรให้กับทีมได้มากนัก และนักเตะอาวุโสของทีมก็ทยอยกันได้รับบาดเจ็บไปทีละคนทีละคน ซึ่งผมก็ไม่อยากจะพูดว่าลิเวอร์พูลกำลังแย่แล้ว แต่ตอนนี้สถานการณ์ของทีมมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก่อนหน้านี้หลายคนก็มองว่าหากทีมได้นักเตะตัวหลักกลับคืนมาครบ ทีมก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูลเสียประตูตามปกติ และกองหลังก็ไม่ได้แย่อะไร แต่สิ่งที่แย่ก็คือกองกลางและกองหน้าของเราณตอนนี้ทำประตูคู่แข่งไม่ได้เลย โดยเฉพาะเกมในนัดที่แล้วยิงนกตกปากกันไปหมด แถมลูกหลุดเดี่ยวยิงจะจ่อของโมซาลาห์ก็ยังยิงไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของพวกเขา ดังนั้นอย่างที่ผมพูดเอาไว้ในตอนแรก ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังแย่แล้ว และผมเชื่อว่าพวกเขาอาจจะไม่ติดท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้แดนนี่ Murphy กล่าวกับทอล์กสปอร์ต คิดถึงมินามิโนะ ดูท่าทางจะไม่มีทางหยุดอยู่แล้วสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ติดเครื่องแล้วไม่น่าจะหยุดได้ง่ายๆ ล่าสุดบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้ 1-0 รักษาช่องว่างระหว่างแมนเชสเตอร์กับรองจ่าฝูงเอาไว้ถึง 10 คะแนนเหมือนเดิม ขณะมิเกลอาร์เตต้าในของอาร์เซนอลรู้ตื้นลึกเบื้องหนาของเรือใบสีฟ้าชุดนี้แทบทั้งหมดหลังจากที่เคยทำงานร่วมกันมานานยังเอาไม่อยู่นะครับ แล้วใครจะหยุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้อยู่หมัดล่ะครับ หลังจากนี้อีก 3 นัด เรือใบสีฟ้าจะต้องลงเล่นในบ้านรวดรอรับกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ฟอร์มกำลังฮอต ต่อไปก็พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันและ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ โดย 3 นัดเล่นที่เอติฮัดสเตเดียม เท่าที่ดูแล้วหากซิตี้เอาชนะแมนเชสเตอร์ไปได้ก็คงจะต้องยกแชมป์ให้กับเรือใบสีฟ้า ที่ทำให้ตอนนี้ปีศาจแดงคือความหวังของหมู่บ้านก็ว่าได้ที่จะหยุดแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาไว้ให้ได้ แต่อย่างไรก็ตามในฐานะแฟนบอลปีศาจแดงก็บอกตรงๆว่าคงต้องลุ้นเหนื่อยแล้ว เพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ติดเครื่องเมื่อไหร่นะครับมักจะดับลงยากจนกว่าจะมาถึงเป้าหมาย ย้อนกลับไปดูแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลของพวกเราที่ฟอร์มยังคงย่ำแย่กองหน้าที่เรียกได้ว่าดีที่สุดของลีกไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่โรเบโต ฟิร์มิโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่างก็สวมบทกองหน้าสากกระเบือกันหมด สี่นัดหลังสุดยิงกันได้แค่2ประตูเท่านั้นถ้าย้อนกลับไปในช่วงสิ้นปีจนมาถึงวันที่ 22 มกราคมตอนนั้นหงส์แดงไม่ชนะใคร4นัดติดต่อกันและยิงไม่ได้เลยสักเม็ด นอกจากกองหลังแล้วกองหน้าลิเวอร์พูลก็วิกฤตไม่แพ้กันทั้งที่ตัวหลักก็อยู่กันครบก็ตามนะครับ เมื่อเวลาเข้าตาจนคนมักจะคิดถึงคนที่ขาดหายไปอย่างเช่นในกรณีของลิเวอร์พูลสาวก The Kop ต่างก็คิดถึงทาคุมิ มินามิโนะปีกทีมชาติญี่ปุ่นที่เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ชาวเยอรมันได้ตัดสินใจปล่อยตัวให้กับเซาแธมป์ตันยืมตัวไป ตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลทางมินามิโนะเหมือนจะเล่นไม่ได้แต่พอย้ายไปเล่นกับนักบุญเซาแธมป์ตันกลับโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมลงเล่นเป็น3นัดยิงได้2ประตูเลยทีเดียวจนทำให้สาวกหงส์แดงถึงกับต้องตั้งกระทู้ถามเลยว่าปล่อยมินามิโนะออกจากทีมทำไมไม่รู้ว่าเจอร์เก้น คล็อปคิดอะไรดันเลือกจะเก็บตัวที่ใช้การไม่ได้อย่างดิวาโอริกี้เอาไว้แทน เล่นเอาสาวก The Kop รวมถึงผมด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมจริงๆมินามิโนะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีของคนหนึ่ง แต่มีทั้งซาดิโอมาเน่และโมฮาเหม็ดซาลาห์ขวางทางอยู่ก็เลยทำให้ดาวเตะจากแดนประดิบไม่สามารถฉายแสงออกมาได้ แต่ก็แปลกใจเช่นเดียวกันว่ามินามิโนะพอย้ายไปเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ออกสตาร์ทเป็นจุดจริงในทันทีแสดงว่ารับฮาเซลฮูเทลนายใหญ่นักบุญมีคู่มือในการใช้งานอดีตแข้งเรดบูลซัลซ์บวกรายนี้ไม่แน่หลังจบฤดูกาลนี้ เจอร์เก้นคล็อปอาจจะต้องขอคู่มือในการใช้งานมินามิโนะจากเซาท์แฮมป์ตันไปใช้งานก็เป็นได้นะครับเพื่อที่จะทำให้มินามิโนะคลิกกับหงแดงมากขึ้นในสภาพทีมที่ย่ำแย่แบบนี้มินามิโนะคือคนที่สาวก The Kop คิดถึงมากที่สุดนะฮะ ดีแค่ไหนที่เทรนต์ไม่โดนใบแดงอดีตเปาพรีเมียร์ลีกชี้ลิเวอร์พูลสมควรเสียจุดโทษแล้ว มาร์ค แคลเทนเบิร์กนะฮะอดีตผู้ตัดสินคนดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับลูกที่จุดโทษที่ลิเวอร์พูลเสียให้กับเอเวอร์ตันในเกมเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยชี้ว่าหงแดงสมควรเสียจุดโทษแล้ว มาร์ค แคลเทนเบิร์กนะครับอดีตผู้ตัดสินคนดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดว่าผู้ตัดสินคริสคาวานาฟตัดสินถูกต้องแล้วที่ให้จุดโทษกับเอเวอร์ตันในเกมบุกเอาชนะลิเวอร์พูล 2-0 ในเกมเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาจากจังหวะปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมโดยเริ่มจากที่โดมินิก คัตเบิร์ตเลวินยิงไปติดเซฟของอลิสันเวเกอร์ในจังหวะแรกก่อนที่จะพยายามวิ่งเข้าไปซ้ำแต่เทรนต์นั่งขวางทางอยู่พอดีนั่นจึงทำให้เหมือนคัตเบิร์ตเลวินล้มลงไปและผู้ตัดสินคริสคาวานาฟมองว่าเป็นการขวางทางวิ่งนะฮะจึงเป่าเป็นจุดโทษทันที อย่างไรก็ตามตอนแรกผู้ตัดสินในห้อง VR เองก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นการฟาวล์หรือไม่จึงทำให้คาวานาฟต้องวิ่งไปดูที่จอที่ข้างสนามแต่เขาก็ใช้เวลาดูเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นและยืนยันคำตัดสินเดิม ซึ่งทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาหลังจากที่บางคนมองว่าเทรนต์ก็ไม่ได้ตั้งใจทำฟาวล์เพราะตนเองก็เสียหลักล้มลงตั้งแต่แรกแล้วและคัลเวิร์ตลูวินเป็นคนวิ่งมาชนเอง กระทั่งล่าสุดอดีตผู้ตัดสินคนดังชื่อว่าจังหวะนี้สมควรเป็นจุดโทษแล้วและเชื่อว่าเทรนต์โชคดีแค่ไหนที่ไม่โดนใบแดงตามมาด้วยจังหวะนี้คัลเวิร์ตลูวินมีโอกาสจะยิงประตูได้ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องพุ่งล้มลงไป ในขณะเดียวกันเขาเองก็พยายามที่จะกระโดดข้ามหัวเทรนต์เพื่อไปเอาบอลแล้วแต่เทรนต์ก็ลุกขึ้นมาพอดิบพอดี แล้วก็ทำให้เกิดการสัมผัสกันแน่นอนมันควรเป็นจุดโทษแต่มันก็เป็นการตัดสินที่ดีในการไม่ไล่เทรนต์ออกจากสนามด้วย โดยนักเตะวัย 22 ปีอาจจะต้องโดนใบแดงเพราะขัดขวางคู่แข่งในการเข้าไปทำประตูอย่างชัดเจนโดยไม่ได้พยายามที่จะเล่นบอลหากคริสคาวานาฟปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เดียวกันกับกรณีของเดวิดลุยส์ที่โดนใบแดงในเกมพบกับวูลแฮมป์ตัน ผู้ตัดสินคาวานาฟใช้เจตนาของกฎ และตัดสินใจไม่ลงโทษผู้เล่นลิเวอร์พูลและเพื่อหลีกเลี่ยงใบแดงที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันกับกรณีของลุยส์กฎดังกล่าวก็ควรมีการเปลี่ยนแปลง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ
To run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.